น้ำมนต์พาเลาะ
เดินเล่น
ไปไหนครับ
ไปบ้านตัวเองนี่แหละ
อ๋อคิดถึงบ้านนะ เดินไปปะ
เป็นหมาไงหมาตัวเอง
คิดถึงบ้านนะฮะ อันนี้อยู่บ้านย่าชินะครับกำลังจะเดินไปที่บ้านน้ำมนต์
ดู หมักอันนี้หมักลำไยปีนี้ทำมันดกจังเลย
ลูกเล็กอยู่
น่าวิ่งนะอากาศดี ออกกำลังกาย วันนี้ไม่ได้ซ้อมกอล์ฟเลยวันนี้ กลับค่ำ
จ่าอยู่ว่าจ่าจะกลับแล้วพรุ่งนี้เนาะ พี่ก๊อฟกับจ่า
แล้ว ลงสนาม
ลืมยัง
เดี๋ยวต้องเราดูก่อนว่าม.4
ได้เรียนไหมนะ รอดู
ม.4 ม.3 ไม่ได้เรียนกอล์ฟไหม
เรามีป้าดานะครับมาสมทบนะฮะ
พาไปตีที่เดิม
ที่ไหนนะที่โรงเรียนวานอนเหรอ
หลังโรงเรียน
หลังโรงเรียนวานอน ไปวันนั้นบอกว่า นี่แหละ จ่าพาน้ำมนต์มาเล่นกอล์ฟ
ก่อนมีก็ทำไม้เยอะ
เมื่อก่อนจะเป็น
พี่แดง
ไปหาพี่แดงไหม
ฮะ
ไปหาพี่แดงไหม
อยู่ไส
นี่ข้างในนี่ไปเยี่ยมพี่แดง
แกอยู่ข้างในเหรอ
นู่นนั่นไงบ้านพี่แดง
เดี๋ยวน้ำมนต์ไปบ้านกัน
ไม่เห็นรถนะ เหรอไม่มี
หลบรถหน่อยหลบรถหน่อย
เราดูรถ ตั้งตั้มตอนนี้คงจะไม่ออกเลยต้นนี้บอก แม้ต้นนี้แหละต้นคูนนี่ หน้าบ้านช่างตั้ม
ไม่น่าแล้วมันถึงมีผีเสื้อบินเต็มอยู่นะย่าเนาะ
ใช่นี่ อ้าว
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
เอ็ดไปเหรอ
แอลออกลูกบ่
เอาน้องมันไหม
แอลออกลูก <laughs> แมวหลง
เอาน้องมันเอาน้องมัน
แมวหลงป้าดาชอบอยู่แมวหลง
ไม่ พี่ดามีเยอะ
เฮ้ยไปดู
มนไปดูปะไปดูนะ ไปดูดูเลย
ผู้ไทยนะเขาจะชอบเอาน้องแมวไปห่อกับเงิน มันได้หรอได้
แล้ว
โอ้อยู่ในห้องเลยบ่
เอาเบิ่ง เรียกแล้วหมาเขา
อุ้ยน่ะลูกมันน่ะน่ารักแท้
ลายโต
ถูกไหม
ช่องพิเศษเราไปดูเอา
<laughs> ช่องวิเศษ
กระจก
ไปดูเอา
มีหลายตัวได้
วิเศษ หลายตัว
ดูให้
อ๋อลูกแมว
แล้วลูกล็อกเลยอยู่
มันลูกมัน
ลูกรออยู่ โชคโชคโชคหมานหมาน แอลเอาเงินแอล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 เอาเงิน
ยังจำตอนแบบ ใครทำเต่าตกกลางถนนได้ไม่รู้พ่อเก็บมาเลี้ยง
แรกแรกเหรอ ไป
เก็บเต่ามาเลี้ยง
อืม
โตแล้วอ๋อนี่บ๊อบ
เลี้ยงหลังบ้านเหรอ
สงสัย ว่ามันเดินออกมาอยู่
น่าจะสี่ตัวนะห้าตัว
เหมือนไปตายชนแมว
โอ้หลายปานนั่นบ่ปะดา
เอ้าหลายนะมันยังออกมาตลอดอยู่เลย
บ่โอ้ป่านนั้น
โอ้ออกหลาย
แมวแหละถ้าไม่มีสี่ก็มีห้าหกเนาะ
เนี่ยบรรยากาศยามเย็นนะครับ
เยอะอยู่
ยามเย็นปะ
ที่
แล้วพี่แดง
กกอกนะ
พาน้ำมนต์ไปบ้าน
แกวันนี้ไม่อยู่แต่ว่าแกอยู่
อ๋อไม่เห็นรถแกน่ะ
ถ้าเป็นตลาดนัดวันอาทิตย์นะแกไปตลาดนัดเนาะมันนี้
โอ้ไปตลาด
จะเดินไปบ้านมันนี่
แม่น้ำมนต์จะไปดูบ้าน
โอ้นี่
ไปหาเจ้านิกอยู่ปะ
ปีที่แล้วเดี๋ยวมาเอาอยู่นี่แล้วนี่นางบงเอาอยู่ต้นไม้จันไดนี่แหละ
นางตรงนี้ ปีนี้ก็จะได้ด้วยนี่
อยู่นี่แหละเป็นนี่เรานี่แหละ
อืม
ปีนี้ก็จะได้มีเหมือนกันนี่มันมี
คือมีหาจ้ะ
ไม่มันยังไม่ไข่
มันยังไม่อันนี้มันใบมันไม่มีแล้วมันก็เยอะ
เดี๋ยวนะมันกำลังอันนั้นอยู่นะใบเดือฝุ่นกำลัง
โอ้ ยดอกสวยงาม
มาหมด
เออ
มามือมาทำนี้ละ มาไป โอ้มา
มาใช้สิทธิ์ป้าใช้สิทธิ์กับโอม
ได้
มะม่วงนี่ไม่ดกกระดอเนาะต้นนี้ ไม่ดกเท่าไหร่
มีการนี่ดกเนาะมีน้ำมีดกเลย
มาก็ไม่ได้เล่นเลย
อ้าวไม่เหมือนตอนเพื่อนมาก็ไม่รู้ว่าจะเล่นอะไรก็ไม่เหมือนตอนเด็ก
ฮะ <laughs> โตแล้วโตแล้ว
ตอนเด็กกับชวนกันไปอาบน้ำเราก็ชวนมาเป็นกินเมี่ยง
แกงจำปาเปล่ะ
ก็ชวนแกงต้นจำปา
แต่ก่อน
ไปอาบน้ำเราชวนมาหาเมี่ยงมา
เพื่อนไปไหนหมดเนี่ย
แต่ก่อนปีต้นจะปามันสนุกไงแต่ตอนนี้คือ
กิน
อืม
แบบจับแค่เนี้ยถึงแล้ว ไม่ได้ปีนเลย
ตัวใหญ่โอ้
อ้าวทักทายกันเนาะ
เห็นน้ำมนต์แล้วเห็นน้ำมนต์แล้ว
ได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงแล้ว
โอ้เห็นน้ำมนต์แล้วเห็นน้ำมนต์แล้ว
เขาไม่ได้เอาอะไรมาฝากเนาะ ไม่ได้เอาอะไร
เดี๋ยวเอ็นเอามาให้ รู้มาตะกบนะแม่
อยู่หน้าเขาก็กินตะหมักตะครบแล้วย่ำไปเปิด
มาตะกบเนี่ย
ไม่ต้องผมลงมาได้ไง
ดูมันทักทายทักทาย อะไร
โอ้โห
อะไรมะเขือมงคล นิกกี้ ดูดีใจดูดีใจ โอ้ยดูดีใจมากเลยนิกกี้ ใจของมา นิกกี้มงคล โอ้ดีใจดีใจดีใจ ดีใจเลย นิกกี้
เข้าไม่ได้
จำพี่น้ำมนต์ได้ไหม
ป้าแอนพี่แอนถือไม่ได้เอามา
ไม่เป็นไรหรอกไม่ได้
มาป้า
น้ำมนต์คิดถึงบ้านนะเดินมาดูบ้านนะ
แต่ทุเรียนมันเป็นลูกก็ ฟ้าลงก็หล่นหมดบ่ยาก
หล่นหมดเลยแอนบอก
เดี๋ยวมีขวดอยู่กระเป๋า
โอ้มีทัวร์ป่ะ
เราไม่กินนะ อันนี้ถั่วนี่
บรรยากาศนะที่หน้าบ้านนะครับหน้าบ้านลุง
เราไม่กินมันไม่ได้ไก่นะโอ้ยไม่เอา
สมัยแต่ก่อนโอ้โหคนเต็มนะครับเนี่ย
ชอบไก่มันจะมีไก่ไก่
ไก่กับปลาน่ะนะ
ที่จอดรถนู้นยาวไปถึงนู่นนะครับ
ไก่ทอด มันจะมีไก่ยุบมาซื้อไก่มาจะไม่ได้เอามาฝาก
ก็กลายเป็นตำนานไปนะครับผมตำนานกกอก
เดี๋ยวแอนเอามาให้เดี๋ยวแอนเอามาให้ เดี๋ยวแอนเอามาให้
มะเขือเหรอเนี่ย
มะเขือมงคล
อืม
อันนี้มะเขืออันนี้เจ้ามงคลเนี่ยมงคลเนี่ยมงคลอันนี้มงคลอันนี้นิกกี้อันนี้นิกกี้นิกกี้นิกกี้ โอ้ย มาแล้ว
<laughs> ไม่มีสกูตเตอร์เลย
นั่น มาแล้วพอดีเลยนู่นนู่นนู่น
โอ้ให้ขับมารับเลยให้ขับมารับเลย
ทำมารับเลยกวักมือ
เออให้ขับมารับเลยโบกหน่อยโบกหน่อย
ดูหมาก่อน
โบกหน่อย โอ้อะไรจะพอดีขนาดนี้
พอดีเป๊ะเลยหนูพ่อก็เห็นลูกชายแล้วก็วิ่งมาพี่เลยน่ะ
เหรอ
แม่นบ่
เมื่อวันนี้เมื่อแล้วนี่
อ่ะเหลียวได้เฮ้ยใกล้มีเห็นห้าวได้
หยอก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 
ยอกบ่
หยอกซื้อ
รถที่เราบอกว่าจะนาเฮิรนแม่สิ
ทำทรงสีเลี้ยว
เรียกเข้าป่า
<laughs>
จะมาแม่เอามาแม่เอาไม้มาแม่
เอามาโลดท่านอยู่
พักเด้อ
มาแล้วแล้ว
เอาพักกับเป้
อ่ะขึ้นรถเลยเฮ้า มาถึงแล้วไปธุระมานะครับ